สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่าน ทั้งมือใหม่มือเก่ามือเก่าและก็เจ้ามือพบกับผมแอดต้อมครับ วันนี้ผมมาพูดคุยและแชร์มุมมองของหุ้นที่ชื่อว่าโอกาส หรือ OR นั่นเองนะครับ มุมมองตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง ผมจะมองว่านะครับ ให้ดูภาพภาพใหญ่ก่อนครับ ตั้งแต่ ไอ พี โอ มาหุ้นตัวนี้นะครับ ก็จะมีการทำไมครับ ลงมาเรื่อยๆเลยเนาะนะครับ ถ้าเราตี trend line นะ ภาพใหญ่ก็จะมองว่ามันยังเป็นขาลงอยู่ มี Volume by Price Indicator ที่เราใช้กันอยู่ประจำนะครับ Volume by Price อยู่ที่ราคา ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาท มองแบบนี้ไว้ก่อน อ่า ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ บาท นั้นหมายความว่าในช่วงราคานี้มีคนทำไมครับ ปล่อยของ เนื่องจากอาอาจจะได้ราคาที่ ไอ พี โอ มาหรือ อ่า ได้กำไรมาระดับหนึ่งแล้วเขาก็รินของออก เราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่หลุดตั้งแต่ ยี่สิบแปด เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ ราคาหุ้นก็จะลงมาเรื่อยๆเลยเนาะ กลับมาดู Time Frame Day กันบ้างครับ Time Frame Day ผมจะใช้ Volume by Price และ อาร์ เอส ไอ ในการช่วยนะครับ เรามาดูครับมุมมองมันก็ยังเป็นขาขาลงถูกต้องไหมครับ แต่ตั้งแต่เดือนเดือนแปด สองพันยี่สิบสอง นะครับ เทรนโมเมนตัมมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกเช่นเคยนะครับ ปิด Volume by Price ไปนะ เรามาดู trend line ก่อน โอเค นะครับ ตั้งแต่เดือนแปด เดือนเก้าเนี่ย ราคาก็ลงมาเรื่อยๆ ปรากฏว่ามีช่วงเดือนสี่นะครับ ราคามีการ break trend line นั้นหมายความว่าราคาตรงนี้โมเมนตัมมันเปลี่ยนนะครับ แต่จะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นหรือเปล่า หรือเป็นขาลงหรือเปล่า เราก็ต้องดูสองเงื่อนไขก็คือ หนึ่ง trend line สอง นะครับ โซน แนวรับแนวต้าน เรามาดูตัวนี้กันครับ โซนแนวรับแนวต้านมีอยู่ที่เท่าไหร่บ้าง ใน Time Frame Day นะครับ มีโซนแนวรับแนวต้านอยู่ที่โซนแรกครับ อ่า เนี่ยครับ ราคาวิ่งมาชนแล้วก็ลงเรียบร้อย โซนที่หนึ่งอยู่ที่ราคา ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม บาท โซนที่สองนะครับ ก็จะเป็นราคาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บาทนะ เป็นช่วง volume by price พอดีเลย ใช่ไหมครับ บังเอิญหรือเปล่า ไม่บังเอิญเนาะ และช่วงสุดท้ายก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด บาท แนวรับแนวต้านนะครับ โซน โซนแนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็จะมีโซนที่ทำ low ล่าสุดอยู่ที่ สิบเก้าจุดหก อยู่ด้านล่างนะ ตัวนี้ก็ ก็มองไว้อาจจะมาทำ bottom ทีนี้ถ้าเอา trend line เข้ามาเปรียบเทียบด้วยนะครับ ราคามีการ break trend line เมื่อช่วงช่วงเดือนสี่ เบรกขึ้นไปแล้วก็กลับมา reset นะ ราคาขึ้นไปทดสอบโซนแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบสาม แรงขายไม่พอ เอ่อ แรงซื้อไม่พอนะครับ ก็มีการย่อลงมา แต่ผมไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นเทรนขาขึ้นนะ แต่มันเข้าเป็น pattern ราคาจะกลับมา reset ใหม่หรือเปล่านะครับ อยู่ช่วงที่ราคาประมาณ ยี่สิบ บาทนะ reset ช่วงนี้ เพราะ เพราะมันตรงนี้มัน มันบวกกับเป็นโซนอะไรครับ โซนแนวรับสั้นๆ แล้วก็มีช่วง trend line ที่จะเข้ามาราคาจะมา reset ด้วย นะตรงนี้แนวรับก็จะมีอยู่สองแนวนะครับ ช่วงราคา ยี่สิบ กับราคา สิบเก้าจุดหก ประมาณนี้เนาะ แล้วจะไปต่อไหม ตอนนี้นะครับ เราตัดทุกอย่างออก นะ ถ้าดูเทรนด์นะครับโมเมนตัมเทรนด์สั้นๆ เกิดอะไรขึ้นครับ มันมีการหลุดเทรนด์เรียบร้อยแล้วนะครับ มีการหลุดเทรนด์หมายความว่า หุ้นตัวนี้มันจะไม่เป็นขาขึ้นแล้ว มันจะอาจ sideway ออกข้างนะครับ จะเล่นอยู่ที่ราคา ยี่สิบ บาทถึง ยี่สิบสาม บาทประมาณนี้ หรือไม่นะครับ ราคาอาจจะมาทดสอบอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เอ็ด บาทนะแล้วก็กลับไปใหม่ก็ได้นะครับ แต่มุมมองนะตอนนี้มันคือราคามันหลุดเทรนเทรนแล้วนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นสั้นๆ มันหลุดแล้ว เนื่องจากราคาไปทดทดสอบแนว ต้านนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสาม บาท แล้วก็ไม่ไหว แล้วก็มีการเทแรงขายกลับมานะครับ แล้ว อาร์ เอส ไอ นะครับ ตรงนี้เนาะราคา อาร์ เอส ไอ ก็มีแรงขายมาเรื่อยๆครับ แล้วก็หลุดเทรนเรียบร้อยนะ โมเมนตัมแรงซื้อก็เปลี่ยนไปอีกนะ เพราะฉะนั้น OR นะ เน้นย้ำนะครับ ไม่ใช่ขาขึ้น แต่ ภาพใหญ่มันมีการ break trend line นะครับ ที่เป็นโมเมนตัมขาลงแล้วนะครับ พร้อมที่จะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้น แต่ว่าตอนนี้ยังติดแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาท ราคาสู้ไม่ไหวนะครับ มีแรงขายแรงขายใส่อาจจะเป็นดอยเดิม คนที่ติดดอยเดิมอะไรก็ได้ อาจจะเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ขายใส่ ตอนนี้ราคาก็หลุดเทรนสั้นๆ ที่เป็นขาขึ้น แนวโน้มก็อาจจะลงมาทดสอบแนวรับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ แล้วก็มีราคา อ่า สิบเก้าจุดหก บาท อันนี้ในมุมมองในทางเทคนิคนะครับ อย่าลืมนะครับว่าตัวนี้ไม่ใช่เทรนขาขึ้น แต่มีโมเมนตัมที่มัน break trend ขาขึ้นภาพใหญ่ แต่ภาพสั้นๆน่ะนะครับ ยังยังไม่ไปต่อ เพราะฉะนั้นเราจะมองว่าตัวเนี้ยมันจะออกข้างนั่นเอง โอเคไหมครับ แนวรับแนวต้านก็อย่างที่ที่เล่ากันไป มามุมมองในธุรกิจบ้างนะครับ ในมุมมองของธุรกิจ ตัวนี้นะครับ ในมุมมองของธุรกิจเนี่ย มันคำนวณยากไหมคำนวณยากนะครับ ทุกวันนี้เขาก็ทำหลายๆธุรกิจเลย เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปจริงจัง ด้านไหนเป็นพิเศษนะครับ ที่แน่ๆก็เรื่องน้ำมันก็มาแน่นอนครับนะขาดทุนที่เรียบร้อยอ่าไตรมาสก่อนนู่นนะครับ ที่ออกมาว่าขาดทุนสต็อกน้ำมันก็ก็เป็นไปตามนั้น แต่ว่าหุ้นตัวนี้อย่าลืมนะครับ ว่าเขาลงทุนเยอะ และลงทุนหลายอย่างด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะคิดคำนวณเราก็ต้องคำนวณคำนวณของ บริษัท บริษัทที่เขาไปลงทุนหลายๆ บริษัทเนี่ยว่ามีกำไรมากน้อยแค่ไหน นะครับ อย่างอเมซอนอ่าที่เขาไปลงทุนแล้วทีเนี้ย เกิดอะไรขึ้นครับ ยอดขายดีมาก อันนี้พูดถึงยอดขายนะไม่ได้พูดถึงกำไร ยอดขายเขาเยอะมาก พอเยอะมากเนี่ยก็หมายความว่าเอ้ยเขาก็จะมาจริงจังกับธุรกิจนี้ด้วย แล้วก็จะมีไปดิวบริษัท เอ บี ซี ดี ต่อนะครับ จะเป็นเรื่องการ กินการใช้นะครับค้าปลีกเขาก็จะไปดิวดิวต่อ เพื่อให้ว่าบริษัท เนี่ยมันจะมีหลากหลายธุรกิจเนาะ เพราะฉะนั้น ตอนเนี้ยคำนวณพื้นฐานก็ยังคำนวณยากครับสำหรับหุ้นตัวนี้ เพราะว่าเรายังกระจายกับ หลายๆธุรกิจเกินไปแล้วเราก็ทำให้นักลงทุนหลายๆคนเนี่ยก็ยังมองธุรกิจ ลำบากนะครับ แต่ว่าเรื่องเขาเรียกว่าอนาคตอนาคตไม่แน่เหมือนกันครับ เพราะว่าหุ้นตัวนี้ก็อย่างว่าแหละเขาลงทุนเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องใช้ในอนาคตแน่นอนนะครับ แต่ยังไม่มันอาจจะยังไม่มาในเร็วนี้เนาะ คำถามคือว่าถ้าคุณไม่มีของนะครับ แล้วจะทำยังไงนะ ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องอราคา ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องอ ว่าต้องต้องเข้าแล้วได้กำไร ทันทีเลยเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยผมก็มองว่าเป็นตัวที่ควรน่าจะสะสม แต่ไม่ใช่โซนราคานี้นะครับ <laughs> ถ้ามันต่ำกว่า สิบเก้า สิบแปด บาทอะไรเงี้ย ผมก็คิดว่าน่าจะสะสม เพราะมองว่าตัวนี้อนาคตก็ไปได้ดีครับ มองว่าไปได้ดี แต่เพียงแต่ว่า ตอนนี้ราคามันอาจจะไป อาจจะสูงกว่าพื้นฐานของเขาหรือเปล่า นะครับ จะมองว่าแบบนี้ แต่ว่าทางเทคนิคเนี่ยที่เราคุยกันไปเนี่ย ยังไม่ไปเนี่ยเร็วๆนี้แน่นอนเนาะ ยังไม่ไปเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ก็จะก็จะรออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ บาท ยี่สิบเอ็ด บาท แล้วก็ สิบเก้า บาทเนี่ย ผมรออยู่บริเวณนี้ถ้าผมจะเล่นอีกครั้งหนึ่ง แต่ณตอนนี้ต้องต้องย้ำย้ำนะครับ <laughs> ว่ามันหลุดไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น อาจจะเป็นเพราะเรื่องการเมืองด้วยนะครับ เพราะว่านโยบายของรัฐใหม่เนี่ยเขาอาจจะ ไฟกับกลุ่มนี้พอสมควรเลยล่ะนะ เพราะว่าฉะนั้น ก็เขาก็ต้องระมัดระวังแหละ หรือไม่ก็ต้องขายหุ้นแล้วเก็บเงินสดเอาไว้ก่อน <laughs> นะฮะ เราก็ต้องเทรดระมัดระวังด้วยครับ เพราะว่าหลายๆตัวที่เรายังไม่ชัดเจนกับนโยบาย แล้วก็ ไม่ชัดเจนกับการดำเนินงานเนี่ย มันก็ส่งผล ส่งผลกระทบกับภาพใหญ่อยู่แล้วล่ะ นะ นักลงทุนภาพคนใหญ่กลัว แล้วคนเล็กเราจะไม่กลัวหรอครับ ก็ต้องกลัวนะครับนักลงทุนรายย่อยเราก็ต้องกลัวเป็นเป็นเรื่องปกติ เพราะว่ารายใหญ่เขายังกลัวเลย <laughs> นะ เพราะฉะนั้นฝากพิจารณาตัวนี้ไว้อีกทีนะครับ เทรดอย่างมีสตินะครับ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้า นะครับผม สวัสดีครับ